ก็คือร้านอาหารมุมอร่อยเกิดขึ้นมาเพราะเจ้านายผมชอบทำอาหารก็ขึ้นชื่อฮะลูกค้าตอบรับแกดีสโลแกนของร้านมุมอร่อยก็คือ มุมอร่อยอาหารอร่อยแห่งภาคตะวันออกนะฮะและเป็นจุดชมวิวของเมืองพัทยา สัญลักษณ์ของมุมอร่อยก็จะมีเรือสองลำเนี่ยฮะก็คือถ้าลูกค้ามามุมอร่อยถ้าเจอเรือสองลำเขาก็จะบอกว่ามาถึงแล้วของแท้ เรื่องอาหารก็คือกระพงทอดน้ำปลานะครับจะเป็นจุดเด่นของร้านเป็นไฮไลท์ของร้านเลยนะครับออกทุกโต๊ะนะครับถัดลงมาก็จะเป็นผัดเรือโป๊ะโบราณนะครับผัดเรือโป๊ะโบราณเป็นสูตรดั้งเดิมของเจ้านายนะครับตัวนี้เนี่ยเราจะโขลกเครื่องทำทีละครก และจะไม่ออกนอกสูตรฮะถ้าใครทานเผ็ดไม่ได้ก็ สั่งอย่างอื่นไปอะไรเงี้ยฮะอย่างที่สามก็จะเป็นส้มตำปูม้านะครับคือเป็นสูตรเด็ดของร้านเลยนะครับลูกค้ามาก็แทบทุกโต๊ะเหมือนกันนะฮะส้มตำปูม้าเรานะครับ แล้วก็จะมีแกงส้มนะครับแกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวเรานะครับจะเป็นที่ขึ้นชื่อมากนะครับเพราะว่าเราคัดไข่ปลาที่เม็ดโตๆนะครับ เม็ดโตๆเมนู ต่อไปก็คือจะเป็นกะหล่ำปีผัดน้ำปลา นะครับ เป็นเมนูเมนูเพื่อสุขภาพนะครับเมนูเพื่อสุขภาพจะสำหรับนักทานผักนะครับ ครับแบ่งเป็นสามโซนฮะสำหรับลูกค้าที่ชอบ private นะฮะเราก็จะให้มานั่งคุยกันโซนฝั่งโซน A นะครับถ้าชอบดนตรีฟังเพลงก็เราจะเชิญลูกค้าไปด้านในชุดหนึ่งนะครับเราจะมีสอง สองสไตล์นะครับ ลูกค้าที่ที่มานะฮะไม่ไม่ไม่ควรพลาดถ้ามาถึงพัทยาเชิญเชิญแวะที่ร้านมุมอร่อยสาขานาเกลือนะครับ เป็นอาหารทะเลที่สดนะครับสามารถไปเลือกที่บ่อได้อะไรได้นะครับ ที่อยู่นะครับ แปดสิบสามทับสี่ นะครับ อำเภอบางละมุง นะครับอยู่ซอยสี่นะครับซอยสี่สุดสายนาเกลือเลยนะครับ แล้วก็ สำรองที่นั่งได้เบอร์ที่ศูนย์ สาม แปดนะครับเจ็ด ศูนย์ สาม สาม สี่ สี่นะครับแล้วก็สอง สอง สาม สอง ห้า สองนะครับแล้วก็เบอร์ส่วนตัว โดยตรงเลยนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ หก เก้าครับ